สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงหามาทำกินนี่เห็ดล้างแล้วเรียบร้อย อันนี้ตระกูลเห็ดแกง เห็ดอันใดก็แกงได้เบิดแหละเว้าถึงเราก็ได้ อืมเป็นเห็ดรวม เอาแต่เห็ดขมออกกับเห็ดตับเต่าค่ะ นี่เห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดผึ้งขจร นี่สิแกงอันนี้เห็ดเกลือ ก็สิแกงใส่กันเลย ใส่สิงไข่ใส่ยอดมะขามลงไป อืมย่านเป็นฝา เอามา
ผมปลูกฮอดเสาโซลาร์เล่
พูนสุหรีกันก็ตะโดยอยู่เอาไปตู มาแหน่เพิ่นมื้อนี้สิกินแบบอัน คือยายนั่นเพิ่นขายแหมยายที่เพิ่นขายอยู่พัดตลาดนัดเอาถิ่มลงเลย เพิ่นใส่ผักอีตูดี
ถิ่มลงเลยเนาะ
นี่มีฮอดเห็ดเพกเด้อค่ะพี่น้องบางท่านบางคนก็อาจสิบ่รู้แต่กี้ซะเจ้ยเอามา เอามาลาบ เอาล่ะเห็ดเพก นี่เห็ดเพกนี่ ดอกจั่งซี้นี่เห็ดเพก นี่ คล้ายๆเห็ดบดดินหรือว่า เห็ด ดอกบักอึนั่นแหละแต่ว่าหากมันสิ คล้ายๆเห็ดขอนว่าซั่นเถาะอืม
ขายหลาย
เออกะดอกมันสีแข็งๆน่ะคือสิมุนก็บ่มุนเพิ่นเอาข้าวคั่วใส่ให้เขาแหน่ค่ะแต่ทาแป้งอยู่นั่นแหละ <laughs> อืมเฮ็ดอ้อๆๆนี่เพิ่นใส่ข้าวคั่วนำจักนิดจักหน่อยหอมจนว่า ปรุงรสไปแล้วอะนะ
พอบ่
พอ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 อยู่เออแม่น ใส่เลยเพิ่นก็ปิดเลยเดะ แต่มันสิหอม บ่ต้องรอข้าวคั่ว คือว่าสิเอาแบบ
บ่ผมผมสิคนให้ให้ข้าวคั่วแตก
แบบ แม่น
ครับ บ่บ่จั่งซั้นข้าวคั่วสิจับกันเป็นก้อน
แบบว่า เว้าเว้าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะก็สิกินแบบให้ตดน่ะนะนี่ไล่ลมเออนี่
สร้างว่า
เออพอ
ใส่ละฝาหม้อเราเด้
เห็ดสุกเบิดแล้วบ่ต้องผาหม้อปิดอือ
ปิดเลยเนาะหนึ่งสองสาม
อืม แกงเห็ดรวม เห็ดผึ้งหวานเห็ดไข่ มาเด้อค่ะพี่น้อง สดร้อนๆเห็ดผึ้งสาดเห็ดผึ้งหน้าห่ออุ้ยหอมอีหลี
อุ้ยหวาน
นั่น อู้แหล่มาแล้วทั้งท่าตูม โชคตามาพี่โชคโชคอันนี้ฮึฮึฮึ มาเร็ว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 มามาเอานี่ฮึฮึฮึยังแต่แน่มีตาอยู่ มา อัปเดตน้ำโชค โอ้ยมืดป้านผลเลย ตาเอานี่เร็วเร็วนี่เอาฮึ นี่โชคเอาเอาเอานี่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 ย่านติดเสีย มาตามาขุดผ่าห้องมาแล้ว กาตาน้ำโชคกาตาน้ำโชคกาตาน้ำโชคเอานี่เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็ว มามามา มามามา มามามาอืม อืม นี่เป็นบ่าวเป็นสาวเบิดละ อัปเดตเรื่อยๆโชคเอาเอา บ่มีผักบุ้งให้กินเลยเดี๋ยวนี้ บ่ได้กินผัดผักบุ้งเลย จ้าเฮ็ดอีหยังโหมื้อนี้คือคั่วแป้น
โอ้
หัวหอมไปใส่เบิดล่ะปลูกปลาแล้วนี่
หอม
ฮะ กู้ละติ
ทำความสะอาดคือกันนี่เห็นแต่ว่า
ฮะ กู้หัวหอมละติ
เออ
<laughs> แกงหยังพ่อใหญ่กินเนื้อเบิดหยัง
เห็นแต่ว่า อันนั้นนี่อุ่นอยู่นะ
ได้ได้ได้แกงหยังแกงขี้เหล็ก หึ
เข้าเข้าพอ
ผู้ใดล่ะ
แม่น
อ๋อป้านุยน้องสาวน้องสาวลาบเท่า
อืมโอ้นั่นรุดมือซะเนาะ
เออลาบเท่าบ่กินละติเนื้อบัดมื้อนี้
ไหนมื้อนี้นั่นก็อุ่นว่ามันสิได้กิน
ว่าซั่นบ่ได้กินแกงเห็ดโอ้
แกเฮ็ดเขามาหาหน่อยติ
โอ้ยยังสิกินหลายอย่าง <laughs> เอาหมอน้อยก็กินลาบเท่า
หมอหมออุ้ยท่วมจ่อย
โอ้ลาบเท่าป้านุยลาบเท่าน้องสาวเพิ่นเอามาส่งเฮ็ดบ่เผ็ดเฮ็ดให้คนเฒ่าใส่บักพริกหางซ้อนหนึ่ง
บ่เผ็ด
เฮ็ดมาส่งแม่เฮ็ดมาส่งพี่
อยากคิดว่าเผ็ดบ่ได้
แต่โดยเฮ็ดบุญโดยอีหยังมีแต่คนเอาอาหารมาส่ง
อุ้ย
โอ้
ยามเช้าเราใส่บาตรซุมื้อเด้
ใส่บาตรก็บ่เคยใส่กับข้าวใส่บาตรก็ใส่น้อยๆบัดซะจ้อยแล้วใส่แต่ตอนตอนตอนแกะแกงแกง
พ่อใหญ่
หึ
บ่เผ็ดอีหลีว่ะ
บ่เผ็ดเราเฮ็ดบ่เผ็ดเรามาเฮ็ดมาให้ยายแหนน
ใส่พริกผง ใส่พริกผงอีก
บ้านๆค่ะ
มันบ้านๆว่ะเนี่ย
<laughs> บ้านๆบ่ก็ถ่ายอันนั้นถ่ายอันนี้แหน่ เนาะ
บ้านๆมันด้วย
ถ่ายตาโดย
นี่ผักว่าซั่น
ฮะ
รีวิวผักแน่นี่
ให้ผักผัก
นี่ผักก็จะหัวมาให้นี่
โอ้ผักกานจ้อง
เออ
โอ้ยเราหูเอามาให้เนาะเราเอามาแต่การมา
มาแต่การมาก็จะว่าผักกาดจ้องแล้วว่ะ
ผักกาดบวง การจ้องการบวงนี่เรา ตาโดยนี่เราเจียวหัวสิงไข่ได้พี่น้องนี่แขวดีปานใดนี่หัวสิงไข่เราว่าไหลลมนี่
อืม อืม
เป็นกินสมุนไพรวันละนิด
โอ้นั่นเปิดเบิ่งนั่นน่ะ
อีหยังอีก
นั่นแนวกินนั่นนั่นนั่น
โอ้ย
เออนั่น
หลายอย่างแท้เอ้าหัวหอมคือมาปลูกบางนี้หลายแถบบ่งปักไผ่บัดนี้
ปวดบ่ออกหม้องนี้ แพม
โอ้ บ่แปม <laughs> พูดอันนี้แหมอยู่ในเตาแก๊สนั่นแหมอีหยัง
โอ้ตัวนี้
เปิดเปิด
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อกินบ่เบิดง่ายดอกเอาเนื้อพูดหนึ่ง
นั่น
โอ้ย
อุ่นไว้เพราะมันอืม
นี่นะ โอ้ยเมื่อยนำตะโด
เออกันเนื้อตัวนี้ก็หยังกะซั่น
เนื้อก็เนื้อ
อืม
ไปแล้วกาสนาเขาสิไปกินแกงเห็ด
นะโอ้แกงเฮ็ดมาเด้อ
สิเอาบ่เอาถ้วยมากาสนาเขาสิเอา
เอาใส่ตัวนี้ก็ได้บ่เรามาตัวใหญ่ดอกโอ้ใส่ตัวนี้แม่ตัวขาวนี่
โอ้ย
นี่
โอ้ยถ้วยข่อยตัวนี้โอ้ย ตู้เอาเบิดเอ้าโอ้ยควรถ้วยถ้วย
อ่า
ตักหาเห็ดละโงกบ่เห็นเด้อ
นะ
อือ
เออ
แต่ก็เลยเอา
นะ
แต่เห็ดอันตายเบี้ย
ตายเบียร์มาให้
<laughs> อือ โอ้
อืม
ไหน โอ้เอาบักพริกผงใส่อีกแต่โดยนี่เรากินเผ็ดเด้ เรามีแห้งเราแห้งดีกำลังดีซูซ่า
พอดี กินพอดี
กินข้อยก็หิวคือกันสิไปกินแล้ว
ไปกินแล้วนำผ่าห้อง
อือผ่าก็ห้อง เอาไปกินก่อนเด้อส่ำนี้แหละ
มีหน่วยมาก็
พูนพ้นหน่อยมาล่ะ
นานอีหลีว่า
อือพ้นหน่อยมาอี
ให้ย่อยมาในตัว
ป้าหนุ่ยอิหยัง
มีหน่วยมันก็กินบ่เผ็ดคือกันบ่เผ็ดคือกัน
แม่นป้าหนุ่ยเรากินบ่เผ็ด โอ้ยผ่าห้องมาแล้ว ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนหิวแห้งก็หิวแห้งจนสั่นผ้าก็ห้องเนาะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนกินเด้อค่ะนั่นปลาแดกบองแจ่วบอง ไปแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้ารอลุ้นสิหมานหรือบ่หมานมื้ออื่นสิไปทางใดมาทางไหนสวัสดีค่ะ